สวัสดีครับพบกับแบงค์มิตซูบิชินะครับจากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับซอย 50 วันนี้นะครับแบงค์อยู่กับรถ Mitsubishi Xpander นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 17 กุมภานี้นะครับผมเป็นตัว Xpander Cross นะครับ MY 23นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 946,000 บาทนะครับสำหรับสีที่อยู่ด้านข้างของแม็กเนี่ยนะครับเป็นสีเขียวใหม่เลยนะครับราคาจะบวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ10,000 บาทนี้ก็จะรวมเป็นราคา 956,000 บาทนะครับก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับลูกค้านะครับที่จะได้นะครับในเรื่องของรถ Xpander คันใหม่นี้นะครับผมก็โปรโมชั่นคันนี้นะครับรอส่งมอบเรียบร้อยนะครับขัดเคลือบสีฉวีวรรณและเรียบร้อยเลยรอส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะครับแม็กก็เลยมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับผมลูกค้าท่านนี้นะครับดาวน์ 25% นะครับเป็นยอดประมาณ 240,000 บาทผ่อน 48 เดือนนะครับได้รับบัตรคูปองน้ำมัน 10,000 บาทนะครับเพราะว่าลูกค้าใช้ Eco Car นะครับไม่พอนะครับลูกค้ายังได้พิเศษดอกเบี้ย 1.79% นะครับดาวน์ 25% 4 ปีนะครับดอกเบี้ยถูกมากๆนะครับอยู่ที่ 1.79% นะครับแล้วก็ได้แพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปีด้วยนะครับและของแถมนะครับที่แม็กจะแถมให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวแม็กจะพาไปดูนะครับผมก็วันนี้จะพามารีวิวรถด้วยนะครับว่าตัวใหม่เนี้ยแตกต่างจากตัวเดิมนะครับมีอะไรบ้างโอเคมาเลย ลูกค้ามาดูที่ด้านหน้านะครับนี่นอกจากสีใหม่นะครับที่จะเพิ่ม 10,000 บาทแล้วนะครับก็จะเป็นไฟหน้านะครับที่ออกแบบเป็นตัว T-shape นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมาแล้วนะครับไฟหน้าที่เป็น LED นะครับที่ลูกค้าอยากได้เลยนะครับเราจัดให้มาเรียบร้อยนะครับจากอินโดนีเซียเลยนะครับผมนี่ที่ในรุ่น GT ไม่มีสำหรับตัว Cross MY23 ตรงนี้มีมาให้แล้วนะครับเป็นไฟหน้าโคมินโดแท้นะครับผมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับสวยงามหรูหราแบบนี้เลย นี่ครับดูชมความงามของด้านหน้าอีกทีนึงนะครับไฟหน้าเป็น LED ไฟตัดหมอกก็เป็น LED ด้วยนะครับผม ไฟหน้านะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับในรุ่นนี้นะครับก็คือสามารถเปิดปิดออโต้ได้นะครับผมที่ปัดน้ำฝนก็ สามารถเปิดปิดออโต้ได้นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับจากตัวเดิมก็ สะดวกสบายมากเลยนะครับตัวนี้มาดูที่ด้านข้างนะครับ คิ้วล้อนะครับกาบข้างประตูนะครับออกแบบใหม่นะครับเป็นสีดำตัดลายเส้นไม่ใช่ลายเส้นเนาะเป็นสีดำตัดกับสีเงินนะครับกาบข้างแบบนี้นะครับล้อแม็กลายใหม่นะครับ17 นิ้วเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นลายสีเงินเทานะครับผมตัดสีเงินเทาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ราวหลังคาก็ มีให้เหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับกันสาดก็แถมให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเบ้ามือกันรอยนะครับนี่เวลาเรามือล้วงนะครับกันเล็บขูดนะครับนี่แถมให้นะครับมีคำว่า Xpander ด้วยนะครับแถมให้เหมือนเดิมนะครับนี่ มาชมครับ ด้านท้าย ที่แตกต่างจากตัวเดิมนะครับไฟท้ายนะครับก็จะเป็นตัว T-shape แบบตัว Xpander GT แล้วนะครับก็เป็น LED ก็สว่างชัดเจนกว่าเดิมแล้วก็นวลตากว่าเดิมนะครับสวยงามกว่าเดิมด้วยนะครับ สำหรับ MY23 นี้นี่ครับแล้วก็คำว่า Xpander Cross นะครับก็จะเป็น2บรรทัดแบบนี้เลยนะครับซึ่งตัวเดิมเนี่ยก็จะเป็นยาวเลยนะครับคำว่า Xpander Cross ยาวเลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับแม็กแถมเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ลูกค้าอีก2จุดนะครับ ลูกค้าก็ขอมาเป็นสีดำนะครับ เพื่อจะให้มันตัดกับตัวรถนิดนึงนะครับ อย่างเช่นราวหลังคาเงี้ยยังเป็นสีดำเลยลูกค้าก็จัดให้ลูกค้าเลยตามคำขอกล้องมองหลังนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับมีมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่พิเศษนะครับแม็กแถมกล้องบันทึกภาพหน้าหลังให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็กล้องบันทึกภาพด้านหลังนะครับ นี่ ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาขับขี่นะครับ บันทึกภาพด้านหลังให้ด้วยนะครับ ก็จะแสดงที่หน้าจอด้านหน้านะครับ ผมนี่ครับ ดูด้านท้ายนะครับ แถมเป็นชุดพรม VIP 6D นะครับ VIP 6D ยังไงนะครับเขาเย็บเป็นชิ้นเดียวนะครับ นี่ไม่ได้แบ่งเป็นแยกชิ้นนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทั้งคันนะครับ แล้วก็ชุดพรมเดิมนะครับ แบบนี้ชุดพรมเดิมก็แถมให้ลูกค้าด้วยนะครับ ผม ครับก็เดี๋ยวเรามาชมภายในนะครับกันบ้างนะครับว่าภายในเนี่ยความเรียบร้อยความสวยงามจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ผมที่สามารถสะท้อนความร้อนได้นะครับ ก็มีอยู่ในตัวเดิมอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงมีให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟนะครับ ตรงนี้ให้อีก 2 จุดนะครับ เป็น USB Type A กับ Type C นะครับผม เรามาดูที่พื้นนะครับ นี่ที่ว่าชุดพรม 6D นะครับ VP 6D นี่ครับมีกระดาษรองพื้นกันเปื้อนนะครับ มีผ้ายางรองพื้นกันเปื้อนให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับตัวชุดผ้ายางตัวชุดพรมนี่ครับเย็บเป็นชิ้นเดียวนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทั้งคันแถมให้ลูกค้าฟรีนะครับผม เดี๋ยวมาดูภาย หน้าห้องโดยสารหน้าคนขับบ้างนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับผม ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็ตัวจอก็ยังเป็นจอขนาด 9 นิ้วเหมือนเดิมนะครับผมมาพร้อมกับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เปิดวิทยุได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อ MM Link นะครับ สะท้อนภาพมือถือขึ้นที่หน้าจอได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนเดิมนะครับ จอแท้จากมิซูค่า 9 นิ้วตัวนี้นะครับผมนี่กล้องมองภาพด้านหน้านะครับ เป็นกล้องบันทึกภาพนะครับนี่ เห็นไหมอันนี้เป็นด้านหน้าเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องด้านหลังครับนี่ก็จะมี เซลล์เนี่ยเดินมาที่ด้านหน้าเห็นไหมฮะนี่เราแถมให้เลยครับการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยสามารถบันทึกได้ตลอดการเดินทางเลยครับผม เราแถมให้ลูกค้าฟรีนะครับผม เราจะให้ดูที่พวงมาลัยนิดหนึ่งนี่พวงมาลัยครับดีไซน์แบบปาเจโร่สปอร์ตเลยนะครับ4ก้านหุ้มหนังแบบนี้นะครับผมในส่วนของทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มลดเสียงนะครับ ปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ หรือว่า setting การตั้งค่าที่หน้าจอได้นะครับผมแล้วก็ มีการปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุตรงนี้เนาะแล้วก็มีตรงนี้นะครับเป็น cruise control นะครับลูกค้าสามารถล็อกความเร็วรถได้ด้วยนะครับอยู่ที่ด้านหน้านี้เลยนะครับ cruise control แล้วก็รับวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะครับพวงมาลัยแบบปาเจโร่สปอร์ตแถมปรับขึ้นลงสูงต่ำได้นะครับ4ทิศทางนะครับนี่ นะครับหนึ่งขึ้นลงนะครับดึงเข้าดึงออกนะครับนี่ ได้ระยะที่ต้องการลูกค้าก็ล็อกไปนะครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับผมมีเซ็นเซอร์เพิ่มเติมมาให้ตรงนี้นะครับอยู่ใต้หลังกระจกนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับสามารถตั้งเป็นเปิดปิดออโต้ได้นะครับเมื่อมีแสงที่มืดลงนะครับไฟหน้าก็จะติดให้อัตโนมัติเลยนะครับปุ่มสตาร์ทก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมมีมาให้นะครับก็ Xpander ของเราตัวใหม่นี้ก็มีความปลอดภัยมาให้ครบครันอย่างเดิมนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Airbag คู่หน้านะครับแล้วก็มีระบบที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ AYC นะครับช่วยให้ลูกค้าเข้าโค้งได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับระบบนี้มีเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮมาให้นะครับผมนี่แล้วก็มีช่อง กดปุ่มตรงนี้ Max Cool นะครับผมช่วยทำให้แอร์เย็นขึ้นนะครับในขณะที่เราขึ้นรถมาใหม่นะครับในครั้งแรกนี่กดตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมฮะจะปรับแรงลมปรับอุณหภูมิให้มันเย็นขึ้นเร็วที่สุดเลยนะครับผม นะครับตัวนี้เราเดินสายเก็บงานให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับนี่ครับกล้องไม่รกรุงรังนะครับตัวนี้ยังมาเหน็บตรงนี้อยู่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยต้องถอดนะครับแล้วก็มันเหน็บที่กระจกในส่วนตรงนี้เนี่ยฟิล์มเพิ่งติดตั้งมานะครับก็เลยตัวนี้มันจะเป็นที่ดูดอากาศก็จะทำให้ฟิล์มเนี่ยหลุดลอกออกมาได้นะครับก็เลยยังไม่ไปติดที่ด้านหน้าให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวรอสักประมาณอาทิตย์หนึ่งให้ลูกค้าเริ่มมาปิดนะครับด้านหน้าโอเคนี่ครับกระจกก็มีให้เหมือนเดิมนะครับผมนี่เป็นไงบ้างครับผมโอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับปี 2023 ใหม่นี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 946,000 บาทนะครับสีขาวมุกกับสีเขียวใหม่นี้นะครับผมก็จะเพิ่ม 10,000 บาทนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.79% นะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราชการลูกค้าได้รับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของ ลูกค้านะครับใช้รถอีโคคาร์นะครับก็ได้รับบัตรน้ำมัน 10,000 บาทนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใช้รถกระบะหรือรถ PPV นะครับก็ได้รับคูปองน้ำมัน 10,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับของ Toyota กับ Isuzu นะครับก็นำมาใช้สิทธิ์ร่วมกันได้เป็นลูกค้ากับ Isuzu ก็ได้ส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับของเราก็แถมแพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปีให้ด้วยนะครับเข้าเช็คระยะได้ทั่วประเทศเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีค่าแรงช่างให้อยู่แล้วด้วยนะครับผมก็สำหรับท่านใดสนใจนะครับก็โทรหาแม็กได้ที่เลยที่เบอร์ 0971394943 นะครับแม็กอยู่ที่มิตซูบิชิสาขานวมินทร์ซอย 50 นะครับผมก็ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับลูกค้า search ได้เลยครับมิตซูบิชิสาขานวมินทร์ซอย 50 เจอเลยนะครับโทรมาหาแม็กได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้แม็กขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ